เมียบำเรอ ซาตานเถื่อน นิยายสั้น จบในตอน แต่งและให้เสียงโดย เรื่องเล่าชวนฟังค่ะ โถ คุณหนูคะ ดูสิคะ เขียวช้ำไปทั้งตัวเลย ป้าละไม แม่บ้านที่เสียธงชัย จ้างให้มาดูแลปรางทิพย์ เด็กสาว ที่เสียธงชัย ได้จับมาเป็นเมียบำเรอ ขัดดอก จากที่ครอบครัวของเธอ ได้ยืมเงินเสียธงชัย จาก 500,000 บาท แต่เสียธงชัยกับเขียนสัญญาเป็น 5 ล้านบาท รวมทั้งยังได้ยึดบ้าน จึงทำให้ปรางทิพย์ต้องมาเป็นเมียน้อย เพื่อขัดดอก ทบต้นทบดอกแทน ปรางทิพย์ เธอจำใจ ยอมขายพรหมจรรย์ เพื่อแลกกับความสุขสบาย ของครอบครัว โถ เจ็บไหมคะคุณหนูของป้า ปรางทิพย์ เด็กสาวรูปร่างบอบบาง แต่นั่นเป็นเพียงแค่รูปร่างภายนอกเท่านั้น เพราะหัวใจของเธอนั้นกลับเข้มแข็ง ยิ่งกว่าภูเขาน้ำแข็งเสียอีก หญิงสาว เธอยอมเสียพรหมจรรย์ ความสาว เพื่อแลกกับความสุขสบาย ให้พ่อ แม่ และน้องสาวของเธอ ได้มีบ้านอยู่ ไอ้เสียสันดานชั่ว สันดานเลว ทำร้ายคุณหนูอีกแล้วใช่ไหมคะ ป้าละไม ทายาให้ปางทิพย์ ปากของเธอก็พร่ำบ่นเสียธงชัยไปด้วย เพราะเธอรู้ว่าเสียธงชัยนั้น เวลาที่จะร่วมหลับนอนกับผู้หญิง เขาจะซ้อมและทุบตี จนทำให้มีอารมณ์ และครั้งนี้ก็เหมือนกัน ค่อยๆนะคะคุณหนูคะป้าละไม ค่อยๆพยุงปรางทิพย์ให้นอนลงบนที่นอนหนานุ่ม ที่ตอนนี้ตามร่างกายของหญิงสาว เต็มไปด้วยบาดแผลเขียวช้ำ จากการทำร้ายของเสียธงชัย คุณหนูนอนพักก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าลงไปทำข้าวต้มมาให้ทานนะคะ หญิงสาวพยักหน้า มือเรียวบางของเธอ ได้เลื่อนลงมากุมท้องน้อยๆเอาไว้ ด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว ทนเอาหน่อยนะคะคุณหนูคะป้าแอบได้ยินมาว่า รอบนี้ ไอ้เสี่ย มันจะไม่มาหลายวันนะคะคุณหนู พูดจบ ป้าละไม ก็เดินลงไปในครัว เพื่อทำข้าวต้มให้กับหญิงสาว มาได้แล้วเหรอ ชิงซุย ภรรยาของเสี่ยธงชัยได้พูดขึ้น เมื่อสามี ก้าวเท้าผ่านเข้ามาในบ้าน อย่ามาหาเรื่องผม ไปหานางเมียน้อยคนไหนล่ะ เธอเอ่ยขึ้น เมื่อรู้ว่าเสี่ยธงชัยนั้นเจ้าชู้ และชอบเลี้ยงเด็กสาวๆ และคราวนี้ก็คงจะเหมือนกัน เดี๋ยวเบื่อ เสี่ยธงชัยเขาก็คงจะเลือกไปเอง ผมมีงานที่ต้องทำ ผมรีบ อย่ามาหาเรื่องผมหน่อยเลยนะ ฉันไม่อยากพูดมากกับคุณนักหรอกนะ ถ้าไม่จำเป็น สายรายงานมาว่า ช่วงเนี้ยทางการตรวจเข้ม ระวังระวังหน่อยก็แล้วกัน ฉันไม่อยากไปประกันตัวให้วุ่นวาย แล้วอย่าให้เรื่องสาวมาถึงฉันด้วยก็แล้วกัน ครับเสี่ย จัดการส่งล็อตนี้แล้ว พักก่อน หลังจากภรรยาได้เตือน เสี่ยธงชัย ก็ได้โทรไปสั่งลูกน้องในทันที ครับเสี่ย อย่าให้ช้ำนะล็อตเนี้ย ต้องดี แล้วจัดการดูต้นทางให้ดีด้วยล่ะ อย่าให้พลาด ครับเสี่ย ปลายทางวางสายลง เสี่ยธงชัยจึงรีบขับรถออกไป เขาสั่งให้คนขับรถ ไปยังร้านทอง ก่อนที่จะซื้อสร้อยคอ ติดมือเอาไปด้วย รถเก๋งคันสีดำ ที่มีคนขับ ได้ขับมาจอดที่หน้าบ้านหลังนี้ เป็นบ้านหลังที่เสี่ยธงชัย เอาปลางทิพย์ เด็กสาว เพื่อมาเป็นที่ระบายความบำบัดความต้องการ แลกกับเงินที่ครอบครัวของเธอไปหยิบยืมมา เสี่ยมาทำไมวันนี้คะ ปาละไม รีบถามขึ้นในทันที เมื่อเห็นเสี่ยธงชัย จอดรถและเดินเข้ามาในบ้าน เรื่องของกู ก็เสี่ยเพิ่งกลับไปเมื่อเช้า เรื่องของกู คนใช้อย่างมึงอย่ามาเสือก เสี่ยธงชัยตวาดป้าละไม ทำเอาป้าละไม กำมือแน่น เพราะทั้งป้าละไม และปลางทิพย์ทั้งเกลียดและขยะแขยงเสี่ยธงชัยคนนี้ ปลางทิพย์จ๋าเสี่ยมาแล้วหนูอยู่ไหนจ๊ะเสี่ย อย่ารบกวนหนูปางเลยนะคะ เธอไม่ไหวแล้ว ให้เธอนอนพักเถอะค่ะ ป้าละไม พยายามห้ามปราม ไม่ให้เสี่ยธงชัย ขึ้นไปหาปลางทิพย์ เพราะว่าเธอนั้น เห็นสภาพของปลางทิพย์ที่เขียวช้ำไปทั้งตัว เรื่องของกูนะคนใช้อย่างมึงอย่ามายุ่งอยากจะตกงานหรือไง เสียธงชัย ไม่ฟังป้าละไม มีหนำซ้ำ ยังตะคอกและด่าป้าละไม ปางจ๋า เสียมาแล้วจ้า ปรางทิพย์ ที่กำลังนอนอย่างคนหมดเรี่ยวแรง ถึงต้องกลับสะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อร่างหนา ของเสียธงชัย มานั่งอยู่ขอบเตียงข้างๆของเธอ มานี่มา แขนยาวของเสียธงชัยกระชากร่างบางที่กำลังนอนของปรางทิพย์ให้ลุกขึ้น เสีย เสียอย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ ฉันกลัวแล้ว ร่างบางๆ ตัวสั่นด้วยความกลัว นี่เธอต้องโดนทรมาน ทุบตีอีกแล้วใช่ไหม กลัวเสียทำไมล่ะจ๊ะ เสียแค่แวะเอาสร้อยคอ มาให้หนูเท่านั้นเอง พูดจบ เสียธงชัย ก็หยิบถุงทอง วางไว้ บนโต๊ะข้างหัวเตียง ก่อนจะเอาปาก จุบลงไปที่หัว ของหญิงสาว หญิงสาวเอนศีรษะเพื่อหนีออกห่างด้วยความขยะแขยง แหม หนูเนี่ยน่ารักจริงๆเลย งั้นเสียไปก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่เสียธงชัยจะออกไป ไปซะได้ก็ดี ป้าละไม ยืนด่าสาปส่ง เสียธงชัย หลังจากที่รถเก๋งคันสีดำได้ขับแล่นออกไปจากบ้าน 5 เดือนผ่านไป ที่ปรางทิพย์ต้องทนทุกข์ทรมาน บำบัดความใคร่ ให้กับเสียใจโหด ปรางทิพย์ เธอเริ่มจะชิน และรู้เวลา ว่าเสียธงชัยจะมาตอนไหน เธอพยายามที่จะล้วงความลับ เพื่อเอาผิดเสียธงชัยให้ได้ จนวันหนึ่ง เธอแกล้งขอไปทำผมที่ร้านเสริมสวย และประจวบกับ เป็นช่วงที่จะประกวดนางงามพอดี แหม หนูปรางนี่สวยจริงๆเลย ผิวพรรณก็ดี หน้าตาก็สวย แถมหุ่นก็ดีด้วย โอ้โห สวยทุกสัดส่วนเลย แม่ชะม้อย เจ้าของร้านเสริมสวย พูดขึ้น เมื่อเห็นปรางทิพย์ หญิงสาวร่างบาง สวยสดใส ได้ทุกสัดส่วน จะไหวเหรอคะ ป้าชะม้อย ไหวสิ เนี่ย ถ้าปรางได้เข้าประกวดนางงามนะ ป้ามั่นใจได้เลยว่า ชีวิตปรางน่ะ จะต้องดีกว่านี้อย่างแน่นอน ปรางจะได้เจอเจ้าใหญ่นายโต และไม่ต้องโดนบังคับแบบนี้อีก เชื่อป้าสิ นี่ถ้าเสี่ยรู้ ว่าปางออกมาที่นี่ แล้วยิ่งประกวดนางงามด้วย ปางต้องถูกฆ่าตายแน่ๆเลยค่ะ ก็อย่าให้รู้สิจ๊ะ คำพูดของป้าชม้อย ทำให้ปางทิพย์ รู้สึกอยากจะเข้าประกวด เพื่อเธอ จะได้หาทางออกจากขุมนรกอย่างเสี่ยธงชัยสักที สู้ๆนะคะคุณหนู ช่วงเนี้ยไอ้เสี่ยไม่ค่อยมา เป็นช่วงจังหวะ ที่คุณหนูของป้าน่ะ จะได้ไปซ้อม แล้วก็เตรียมตัวเข้าประกวดไงคะ จริงเหรอคะ ป้าละไม จริงสิคะ ป้าเป็นกำลังใจให้คุณหนูของป้านะคะ ปลางทิพย์หญิงสาวตัดสินใจ ที่จะเข้าประกวดนางงาม ประจวบเหมาะกับเป็นช่วงจังหวะ ที่เสี่ยธงชัยไม่ค่อยมาหาเธอ ทำให้เธอมีเวลาไปฝึกซ้อมเพื่อจะเตรียมตัวเข้าประกวด และการซ้อม มาถึงวันสุดท้าย วันนี้ปรางทิพย์จะต้องกลับบ้านดึกกว่าทุกครั้ง หนูปราง เมื่อไหร่จะมานะ ป้าละไมชะเง้อชะแง้ กระสับกระส่าย เมื่อหญิงสาวไม่มีวี่แววที่จะมาถึงบ้านก่อนเวลา ตายห่าแล้ว เธออุทานออกมา เมื่อเห็นรถเก๋งคันสีดำของเสี่ยธงชัย ขับเข้ามาที่หน้าบ้าน ตายแล้ว เสี่ยมาแล้วทำยังไงดีนะ เสี่ยมาเหนื่อยๆ ดื่มน้ำก่อนนะคะ ปาละไม แกล้งถ่วงเวลา ปลางทิพย์อยู่ไหน เสี่ยธงชัยไม่รีรอ เขาเริ่มโมโห เพราะว่าไม่เห็นปลางทิพย์มารอต้อนรับเหมือนอย่างเช่นที่เคย หนูปลางอยู่ไหน บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ อ๋อ คุณหนูออกไปข้างนอกนะคะ คงจะไปซื้อไอศครีมแถวนี้กระมังคะ เสี่ยธงชัย เริ่มมีอาการโมโห เมื่อไม่เห็นปลางทิพย์อยู่ในบ้าน ฉันอยู่นี่ค่ะ โห ปาละไม อุทานออกมาด้วยความโล่งใจ เมื่อเห็นร่างบาง ของปลางทิพย์เดินเข้ามาในบ้าน ทันท่วงที เสี่ยดูท่าทางรีบร้อนจังนะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ปลางทิพย์ถามด้วยหน้าตานิ่งเฉย เมื่อเธอเห็น ท่าทางของเสี่ยธงชัย มีท่าทางจะจับผิดเธอ เปล่านี่จ๊ะ เสี่ยก็แค่เป็นห่วงหนูน่ะ พูดแล้ว มือหยาบๆของเสี่ยธงชัย ก็เลื่อนไปจับแขนยาวเรียวของหญิงสาว ดึงลากขึ้นไปบนห้องนอนชั้นบน เสียคะ เบาๆนะคะ ปาละไม อดเป็นห่วงปรางทิพย์เสียไม่ได้ ร่างบางนั้น ได้นั่งลงบนที่นอนหนานุ่ม เมื่อเปิดประตูเข้ามายังห้องนอน หนูปราง เสียมีงานให้หนูทำ เสียธงชัย ยื่นเอกสารเป็นรายงานชื่อธุรกิจที่เขากำลังทำอยู่ให้กับปรางทิพย์ เสียรบกวนหนูหน่อยนะ ช่วยเสียหน่อยนะ คนดี ช่วงเนี้ย เสียต้องไปต่างประเทศ มือหนาหยาบของเสียธงชัย จับไปที่แขนเรียวยาว และได้เลื่อนไปแตะที่คางรูปไข่ของหญิงสาว ก่อนที่จะเดินออกจากห้องไป เฮ้ย ปรางทิพย์ถอนหายใจอย่างโล่งใจ หลังจากที่เสียธงชัยขับรถออกไป ปรางทิพย์เธอจึงรีบหาข้อมูลในเอกสาร จนเธอได้รู้ว่าแท้จริงแล้ว เสียธงชัยนั้นทำธุรกิจส่งผู้หญิงไปขายยังต่างประเทศ ไอ้เลว ปาละไมด่าออกมาด้วยความโมโห เมื่อรู้ว่าเสียธงชัยทำธุรกิจค้ามนุษย์ ปาละไมเงียบไว้ก่อนนะคะ ให้ปรางหาหลักฐานให้ได้ก่อน เราจะได้มัดตัว เสียไม่ให้ดิ้นได้ไงคะ ปาละไมพยักหน้า แสงแฟลชวิบวับไปทั่วทั้งงาน เมื่อวันประกวดนางงามมาถึง ปรางทิพย์หญิงสาวรูปร่างสมส่วน เธอสวมชุดราตรียาว เปิดไหล่กว้าง สีเขียวมรกต สลับกับแสงไฟ ทำให้เธอดูโดดเด่น จนสามารถเข้ารอบ10 คน สุดท้ายได้ กรรมการประกาศผลตัดสิน รอบ10 คนสุดท้าย และผลการประกาศ รอบชิงชนะเลิศ หนึ่งในนั้นก็มีปรางทิพย์ติดอันดับไปด้วย หญิงสาวยืนอย่างสง่า เธอถอนหายใจเข้าลึกๆ เพื่อระงับความตื่นเต้น และผลประกาศก็ออกมา นางงามสาวไทย ปีนี้ได้แก่ นางสาวปรางทิพย์ทองเกื้อกูล แสงแฟลชและเสียงปรบมือดังสนั่นไปทั่วทั้งฮอลล์หญิงสาวดีใจจนพูดไม่ออก นี่เธอฝันไปหรือนี่ ทันทีที่ผลประกาศ ข่าวก็ดังไปทั่วทุกช่อง ทำให้เสียธงชัย โมโหหนักมาก เมื่อรู้ว่าปรางทิพย์นั้น แอบเข้าประกวด แถมยังได้รางวัลชนะเลิศด้วย หลังจากที่วันประกวดผ่านพ้นไป ปรางทิพย์ เธอได้ขายข้าวของ เพื่อจะย้ายออกจากขุมนรก จากการทำร้ายของเสี่ยธงชัย เธอไม่กลัว เสี่ยธงชัยใจโหดอีกต่อไป เพราะว่าตอนนี้ เธอนั้นมีคทานายตำรวจใหญ่ ที่เข้ามาเสนองาน และได้รับเธอไปดูแล แถมยังปกป้องและคุ้มครองเธอด้วย และหญิงสาวเองก็เต็มใจ เพราะมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เธอ หลุดพ้นจากขุมนรกแห่งนี้ นางสารเลว เสียงด่ากราดของเสี่ยธงชัยโมโหอย่างสุดขีด เมื่อรู้ว่าปรางทิพย์หักหลัง อย่าอยู่เลย เสี่ยธงชัยกำลังง้างแขนจะตบหน้านวลของปรางทิพย์ บอดี้การ์ดที่คทา ส่งมาเพื่อให้ดูแลและปกปักพิทักษ์หญิงสาว ก็รีบรวบตัวเสี่ยธงชัยและดึงลากออกไป หมดเวลาของเสี่ยแล้ว เสียงเข้มส่งอำนาจของคทานายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็ได้พูดดังมาจากด้านหลัง เอาตัวออกไป ส่งตำรวจ เพราะหลักฐานทั้งหมดได้วัดตัวเสี่ยเอาไว้แล้ว นางงูพิษ เสี่ยธงชัยโมโหด่ากราดสีหน้าด่าปรางทิพย์ เฮ้ย หมดทุกข์หมดโศกสักทีนะคะ คุณหนูของป้า ปาละไม รูปหัวปางทิพย์ แล้วนี่คุณหนู จะย้ายเข้าไปอยู่บ้านของคุณคทาไหมคะ น่าสงสารคุณคทานะคะ ท่านน่ะเอ็นดูคุณหนูมาก ท่านคงจะรักคุณหนูจริงๆ ถ้าหนูไป หนูต้องเอาป้าละไมไปด้วยนะคะ ปรางทิพย์ เธอยิ้มออกมาอย่างโล่งใจ หลังจากที่ชนะการประกวด ชีวิตของหญิงสาวก็เปลี่ยนไปตลอดกาล คทานายตำรวจใหญ่ ได้ดูแลเธอเป็นอย่างดี และที่สำคัญ เขายังรัก และอยากจะแต่งงานกับเธอด้วย แต่ว่าปรางทิพย์นั้น กลัวว่าเธอจะไม่คู่ควร กับตำแหน่ง ที่คทาจะมอบให้เธอ คุณปราง มีคนมารอค่ะ ปาละไม อมยิ้มเมื่อเห็นคทา มารอปรางทิพย์ที่หน้าบ้าน วันนี้คุณว่างไหมครับ ชายวัยกลางคนถามขึ้น เมื่อเห็นหญิงสาว เดินร่างบางออกมา ว่างสิคะ งั้นบ่ายๆผมมารับนะ ค่ะ เธอยิ้มนิ่งๆ หลังจากที่ชายหนุ่มมารับหญิงสาว ขึ้นรถและรถยนต์ของคทา ได้ขับมาจอดที่หน้าบ้านหลังใหญ่ เนื้อที่เกือบ10 ไร่ บ้านใครคะ เธอถามขึ้น หลังใหญ่จังเลย คทายื่นซองสีน้ำตาลให้กับเธอ เปิดดูสิ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ มือเรียวบาง เปิดซองนั้นออกมา ข้างในเป็นโฉนดที่ดิน และที่สำคัญไปกว่านั้น ที่ดินทั้งหมดเป็นชื่อของเธอ ผมสร้างบ้านหลังนี้ไว้ให้คุณนะ แต่งงานกับผมนะ คำพูดอ่อนโยนของคทาทำให้ปรางทิพย์ใจอ่อน เพราะเธอเองนั้นก็หลงรักผู้ชายคนนี้เหมือนกัน ค่ะ เธอตอบออกมาพร้อมกับรอยยิ้มที่สดใส มือหนาดึงมือเรียวบางนั้นมากุมเอาไว้ ทั้งสองยืนมองหน้ากันที่หน้าบ้านหลังใหญ่ที่เพิ่งสร้างเสร็จและพร้อมที่จะเข้าอยู่ แขนใหญ่โอบไหล่บางนั้นเอาไว้ ทั้งสองหันหน้าไปยังบ้านหลังใหญ่ และสบตากันด้วยความรักและความเข้าใจ ทางด้านของเสี่ยธงชัยนั้นก็ถูกจับดำเนินคดีและจำคุกอย่างไม่มีกำหนด ส่วนพ่อกับแม่และน้องสาวของปรางทิพย์ก็ได้บ้านคืน และทั้งหมดก็ได้ใช้ชีวิตปกติโดยที่ไม่ต้องตกขุมนรกอย่างเสี่ยธงชัยอีกต่อไป จบบริบูรณ์ ขอขอบคุณทุกการติดตาม รับชมและรับฟังนะคะ สำหรับเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะคะ สำหรับเมียบำเรอซาตานเตือน ก็ขออวสานแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ